มาเลเซีย สองพันยี่สิบสี่ เที่ยวไหนดี คลิปนี้แหละครับจะเป็นคัมภีร์ของการเที่ยวมาเลเซียนะครับ เพราะว่าผมล่องตั้งแต่เหนือสุดเมืองปีนังลงมากัวลาลัมเปอร์ แล้วก็ไปจบที่ใต้สุดยะโฮร์บารูเลยครับ แปด เมืองด้วยกันนะครับที่อยากจะแนะนำใน อี พี นี้ และคุณจะต้องร้องจากเพราะว่ามันโคตรสวยแล้วก็มีเสน่ห์เลยแถมใกล้ไทยสุดๆครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้วีซ่าด้วย เที่ยวไหนกินอะไรเดินทางยังไงนะครับ เดี๋ยวรวมไว้ให้ใน อี พี นี้ทั้งหมดเลยนะครับ เรื่องแรกเลยคือบินอย่างไร บินกับ Air Asia ได้เลยครับ เพราะว่า Air Asia เขามีบินตรงจากกรุงเทพดอนเมืองนะครับไปลงมาเลเซีย สาม สนามบินด้วยกันเหนือกลางใต้เลยก็ได้แก่ปีนังกัวลาลัมเปอร์ และยะโฮร์บารูครับโดยเฉพาะกัวลาลัมเปอร์นะครับมีบินตรงจากทั้งดอนเมืองสุวรรณภูมิเชียงใหม่หาดใหญ่กระบี่ภูเก็ต บินไม่กี่ชั่วโมงเองครับ ไปง่ายใช้งบน้อย แล้วคุณจะหลงรักมาเลเซียเหมือนผม และนี่คืออาสาพาไปหลงคัมภีร์เที่ยวมาเลเซีย เหนือสุดยันใต้สุด สองพันยี่สิบสี่ ไปไหนดี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้อาสาพาไปหลงด้วยนะจ๊ะคนดีจ้า อ่ะพูดถึงการเตรียมการนะครับ ใครอยากมาเนี่ยเราใช้เงินเป็นริงกิตเนาะซึ่งหนึ่งริงกิตมาเลเซียนะเท่ากับประมาณ เจ็ดจุดห้า บาทครับ แล้วก็ค่าครองชีพของบ้านเขาเนี่ยพอๆกับบ้านเราเลย ก็จะมีบางอย่างที่ถูกกว่าบ้าง มีบางอย่างที่แพงกว่าบ้างนะครับ เรื่องที่ถูกมากๆของบ้านเขาก็คือน้ำมันครับถูกมาก และของกินเนี่ยก็ราคาผมว่าไม่หนีกันเท่าไหร่นะกับประเทศไทยเรา และสำหรับการเดินทางนั้นเราจะเช่ารถพร้อมคนขับก็ได้ หรือจะเช่ารถเองก็ดี หรือถ้าเกิดใครอยากจะเที่ยวในเมืองอย่างเดียวเนี่ยในมาเลเซียใช้ Grab เหมือนบ้านเราเลย ราคาค่าโดยสารเนี่ยผมว่าถูกกว่าบ้านเรานิดนึงด้วย ใช้ Grab โดยที่ไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันใหม่นะครับ ใช้อันเดียวกับที่บ้านเรานี่แหละ ผูกบัตรเครดิตแล้วก็เรียกได้เลยสะดวกมากๆครับ ถ้าเที่ยวกัวลาลัมเปอร์เขาก็มีรถไฟฟ้านะครับ ราคาตั๋วเริ่มต้น สิบ บาท แล้วก็รถสาธารณะครอบคลุมทั้งหมดเนาะแต่แนะนำว่าถ้าเกิดอยากเที่ยวหลายเมืองเนี่ยเช่ารถพร้อมคนขับหรือว่าเช่ารถขับเองก็สะดวกและเรื่องอาหารการกินครับไม่ต้องเป็นห่วงของกินที่มาเลถูกปากคนไทยแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่ากันไป route แรกที่แนะนำนะครับถ้าเกิดเราบินแอร์เอเชียมาลงที่สนามบินปีนังนะอ่ะตรงนี้เป็นจุดที่อยู่เหนือสุดของมาเลเซียนะครับและเราแวะเที่ยวปีนังกันก่อน ซึ่งที่ปีนังนี้มีจอร์จทาวน์เป็นย่านเมืองเก่าที่ขึ้นชื่อว่าไข่มุกแห่งตะวันออกเคยถูกปกครองโดยอังกฤษนะครับก็เลยมีตึกรามบ้านช่องที่เป็นสไตล์ colonial เต็มไปหมดนะและความเจ๋งของจอร์จทาวน์ไม่ได้มีแค่ตึก colonial โดยความที่เขาเป็นสุดยอดพหุวัฒนธรรมนะครับเนี่ยทั้งเมืองเขาเป็นบ้านเรือนสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะครับแล้วก็ความเจ๋งก็คือจะมีทั้งความเป็นจีนมาลายูอิสลามและอินเดียคือมาเลเซีย truly Asia ที่แท้จริงบล็อกหนึ่งเป็นศาลเจ้าจีนบล็อกหนึ่งเป็นมัสยิดบล็อกหนึ่งเป็น Little India และทุกตรงเขามี street art เต็มไปหมดเลยแล้วก็ยังมีหมู่บ้านชาวประมงแบบดั้งเดิมด้วยนะครับความเท่ทั้งหมดทำให้จอร์จทาวน์เนี่ยได้ขึ้นเป็นมรดกโลกเลยนะเดินเที่ยวหนึ่งวันนะครับและอีกวันหนึ่งเนี่ยตื่นเช้าไปขึ้นปีนังฮิลวิวร้อยล้านจ้ะเพราะว่าตรงนี้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึงแปดร้อยหกสิบเมตรอากาศจะหนาวขึ้นมาทันตาเห็นดูดิมองเห็นภูเขาทะลุเมฆเลย
และบนนี้ไม่ได้มีแค่วิวนะครับ มีเป็นวัดฮินดูแล้วก็มีมัสยิดอยู่ข้างบนนี้เหมือนกันนะ
เนี่ยครับเป็นวัดอินเดียขันธกุมารนะสีสันสวยงามมากๆเลยอะ่ะแล้วก็ย้ำอีกทีว่าตรงนี้อยู่บนเขานะครับเราก็จะได้เห็นวัฒนธรรมของศาสนาฮินดูตรงนี้นะครับแต่ความเจ๋งก็คือติดกันเลยนะเดินสองนาทีมีมัสยิดที่อยู่บนเขานี่เหมือนกันเนี่ยความเจ๋งของความเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับแต่ว่านี่จริงๆขึ้นมาบนนี้ผมแนะนำว่าให้ไปเดินชมธรรมชาติตรงนี้เรียกว่า The Habitat ต้นไม้เยอะมากแล้วก็มีสัตว์ป่ามีพันธุ์พืชเฉพาะถิ่นทางจนยูเนสโกเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลเลยนะและไฮไลท์ครับก็คือจุดที่อยู่สูงสุดของปีนังฮิลเป็นสกายวอล์กรูปวงรีแบบนี้ครับซึ่งถ้ามาเช้าหน่อยนะครับข้างล่างเนี่ยเป็นทะเลหมอกเลยนะที่ปีนังเนี่ยสายไหว้พระก็น่าจะ love เหมือนกันนะครับเพราะว่านี่คือวัดจีนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาณาบริเวณคือภูเขาลูกหนึ่งอะครับวัดนี้ชื่อว่าวัดเก๊กหลกสี่มีเจ้าแม่กวนอิมเป็นหมื่นๆองค์เลยครับแล้วก็มีองค์ใหญ่อยู่ด้านบนสุดอ่ะเมืองที่สองครับเมืองอิปโปเป็นเมืองตากอากาศของชาวมาเลเขาเมืองนี้เขาอยู่ครึ่งทางระหว่างปีนังแล้วก็กัวลาลัมเปอร์เนาะเพราะฉะนั้นลงปีนังหรือว่ากัวลาลัมเปอร์ก็สามารถใส่เมืองนี้ลงไปใน plan ได้ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นเขตเมืองเก่ากับเมืองใหม่นะครับพูดถึงเมืองเก่าก่อนที่นี่เต็มไปด้วยบ้านเรือนสไตล์ colonial ผสมผสานสไตล์จีนอายุกว่าร้อยปีทั้งนั้นเลยซึ่งศาลาว่าการเมืองอิโปเนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะที่สวยขนาดนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาติดต่อค้าขายกับชาติตะวันตกเยอะก็เลยได้รับวัฒนธรรมมาเนาะมีทั้งปราสาทมีทั้งหอนาฬิกาแล้วฝั่งเมืองใหม่เนี่ยก็มีความคึกคักเดินเล่นหาของกินได้ช้อปปิ้งได้จ้าแต่ถ้าเกิดอยากเสพธรรมชาติสูดอากาศดีให้เต็มปอดมาเลเซียมีเมืองท่ามกลางหุบเขาคาเมรอนไฮแลนด์ที่เห็นว่าเป็นไร่ชาแบบนี้นะครับเชื่อไหมว่าอยู่บนภูเขาสูงนะครับไร่ชาทั้งหมดเนี่ยอากาศหนาวมากทั้งปีนะครับแล้วก็มีหมอกตลอดเวลาเหมือนดินแดนเทพนิยายเลยแหละที่นี่ถูกค้นพบโดยวิลเลียมคาเมรอนเป็นนักสำรวจชาวอังกฤษตั้งแต่คศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้าทำให้เริ่มมีการปลูกชานะครับแล้วก็กลายเป็นเมืองตากอากาศของผู้ดีอังกฤษในสมัยนั้นไปบ้านเรือนต่างๆข้างบนนี้ก็เลยเป็นสไตล์อังกฤษในชนบทไปด้วยโคตรเท่เลยซึ่งคนที่อาศัยอยู่เนี่ยนะครับเขาก็ทำอาชีพเพาะปลูกกันทั้งฟาร์มผักผลไม้ดอกไม้เมืองหนาวโดยเฉพาะชาครับชาที่นี่ดีมากๆและไร่โบทีนี่ก็เป็นไร่ที่ใหญ่ที่สุดบนเขานี้ครับที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งปลูกชาที่ดีและใหญ่ที่สุดในมาเลเซียซึ่งอยู่เหนือระดับน้ำทะเล ห้าพัน กว่าฟุตและยี่ห้อโบเนี่ยก็ดังมากๆนะครับส่งออกไปต่างประเทศมากมายถ้าเรามาตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นร้านอาหารมีเป็นคาเฟ่ให้เราได้ลองชิมชานะครับแล้วก็ชมวิวจากตรงนี้รับรองว่าชิมชาแก้วเดียวนั่งไปเลยครับสามชั่วโมงเพราะว่ามันตราตรึงเหลือเกินใครมาก็อย่าลืมเอาเสื้อหนาวมาด้วยนะเพราะว่าที่นั่งของเขาเป็น open air นะครับอากาศเนี่ยสิบกว่าองศาเลยนะวันที่ไป และจุดที่สูงที่สุดของคาเมรอนไฮแลนด์นะครับไม่น่าเชื่อเขาเป็นป่ามอสอันนี้ชอบจริงครับโคตรชอบเลยอะ Mossy Forest เป็นป่าที่เก่าแก่ที่สุดในมาเลเซียครับอายุประมาณสองร้อยล้านปีเอง
ทุกที่คือเป็นเป็นมอสหมดเลยนะครับ มันจะเป็นทางเดินยาวๆ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปก่อนเนาะ
ฝนเขาจะตกตลอดทั้งปีนะครับทำให้ตรงนี้ชุ่มชื่นมาก และที่เห็นว่ามันขาวๆเนี่ยนะครับไม่ใช่หมอกนะแต่เมฆครับเราอยู่สูงทะลุเมฆขึ้นมาแล้ว แปลกปะล่ะเป็นต้นไม้ที่มีมอสอยู่ทะลุเมฆขึ้นไปอ่ะมีเสน่ห์มากๆครับ ห้ามข้ามที่นี้ไปเด็ดขาดถ้าเกิดคุณมาคาเมรอนไฮแลนด์เนี่ยนึกว่า ซี จี คนดูจ๋า <laughs> ซึ่งเขาจะจัดเป็นทางเดินแบบนี้เอาไว้ให้นะครับ ใช้เวลาเดินให้ทั่วเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบ นาที แต่ว่าถ้าใครอยากมาให้ถึงจริงๆเนี่ยเขามีเส้นทางเดินป่าเข้าไปด้วยนะ ซึ่งก็จะเจอต้นไม้แบบนี้เต็มไปหมดเลยจ้ะ สรุป route แรกถ้าเกิดเรามาลงที่สนามบินปีนัง เที่ยวปีนังให้ฉ่ำนอนสักสองคืน แวะอีโป้หนึ่งคืน ไปคาเมรอนไฮแลนด์อีกสักหนึ่งคืน เที่ยวไปรู้สามเหลี่ยมและกลับไปเมืองปีนังเพื่อบินกลับไทยก็ได้ หรือจะล่องลงมาต่อที่เมืองกัวลาลัมเปอร์ก็ได้ แล้วก็ได้เวลาของเมืองหลวงของกัวลาลัมเปอร์ครับอ่าถ้าเกิดมาลงกัวลาลัมเปอร์ใช่ไหมหลายคนอาจจะไม่ได้มานานแล้วนะ มันชิคขึ้นเยอะมากเลย แค่ตรงส่วนแลนด์มาร์คของตึกแฝดปิโตรนัสเนี่ย มีที่เปิดใหม่เต็มไปหมดเลยครับ ใกล้ๆตึกแฝดเลยนะ มีนี่ครับ เป็นสวนเหมือนเป็นปอดใหญ่ๆของชาวกัวลาลัมเปอร์เลยครับเขาชื่อว่าสวน เค แอล ซี ซี Park ต้นไม้เยอะมากแล้วก็มีวิวหลังมันตึก ใกล้ๆกันมีสะพานพิทาซานซาโลมาโคตรสวยเลยครับเขาออกแบบให้เหมือนเป็นช่อดอกไม้ในงานแต่งของชาวมาเลเนาะและถ้าพูดถึงแลนด์มาร์คใหม่ นี่ Book Access ครับ เขาวงกตหนังสือครับ ที่ renovate มาจากโรงหนังเก่า แล้วก็มี exhibition ต่างๆ เต็มไปหมด โคตร art เลยอะความชิคยังไม่หมดนะ เราไปที่ถนนจารันอลอนะแถวนี้สตรีทฟู้ดอร่อยๆ เต็มไปหมดเลย แนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะครับ โอ้โห อยากกินอะไรของข้าวของหวานเนี่ยมีตลอดทาง และถ้าเกิดมากลางวันเนี่ยตรงนี้เขาจะมี street art อยู่เต็มไปหมดถ่ายรูปเล่นได้จารันอลอนะครับ นอกจากสตรีทฟู้ดแล้วเนี่ยเขามีบาร์เก๋ๆ บาร์นี้เขาชื่อว่าโอชางไห่นะครับ ตกแต่งเป็นสไตล์จีนย้อนยุค และทุกเครื่องดื่มของเขาอะเสิร์ฟมาอย่างกับหนังจีนกำลังภายใน พวกค็อกเทลทำดีมากๆ แฟนซีมากๆ แนะนำและมากัวลาลัมเปอร์นะครับ ห้ามพลาดบักกุเตร้านนี้เป็นอันขาดซันฟงบักกุเตร้านที่ขายดีที่สุดในกัวลาลัมเปอร์
จะบอกว่า ซุปอันนี้นะครับ สุดขีดมาก อื้อหืออร่อยมากเลยอะ
ส่วนตรงนี้คือวัดฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในมาเลเซียครับ อยู่บนเขาแบบนี้เลยนะ เฮ้ย สวยมาก และที่นี่มีรูปปั้นขันธกุมารที่สูงที่สุดในโลก สี่สิบสองจุดเจ็ด เมตรเชียวนะ ไปกันต่อนะ ถ้าเกิดมากัวลาลัมเปอร์แล้วเนี่ย แนะนำให้มาพุตราจายา เธอไม่มาไม่ได้ค่ะ มัสยิดสีชมพูอีกสุดยอดแลนด์มาร์คของมาเลเซียนะครับ พุตราจายาต้องออกมาจากกัวลาลัมเปอร์ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ใครมาที่นี่นะครับ ผู้หญิงจะต้องมีผ้าคลุมศีรษะ และทั้งผู้ชายผู้หญิงห้ามใส่ขาสั้นเด็ดขาดครับ ไม่งั้นคุณจะต้องยืมชุดคลุมของเขาแบบนี้
ความสวยงามของมัสยิดเนี่ยครับตั้งแต่ข้างนอกแล้วก็สวยมากๆใช่ไหมแต่ว่าข้างในเนี่ยพอเข้ามาเราจะเห็นสถาปัตยกรรมที่ผมชอบที่สุดอีกที่หนึ่งของมาเลเซียเลยครับ
ปุตราจายานะครับยังเป็นที่ตั้งของรัฐสภามาเลเซียด้วยนะครับ รวมถึงสถานที่ราชการสำคัญมากมายนะ แล้วก็มีตรงนี้ครับที่ถ่ายรูปสวย Moroccan Pavilion ครับ อยู่ในพุตราจายาเหมือนกัน เหมือนเข้าไปในวังโมร็อกโกเลยจ้ะเขาสร้างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานความสัมพันธ์อันดีงามของโมร็อกโกแล้วก็มาเลเซียนั่นเอง เราสามารถถ่ายรูปด้านนอกได้นะครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยจะต้องเสียเงินเข้าไปเนาะเป็นที่ยอดฮิตมากๆครับของวัยรุ่นชาวมาเลเซีย มาถ่ายรูปเล่นหรือว่าบางคนมาถ่ายรูปรับปริญญา จริงๆในอาคารน่ะสวยมากๆ ผมเคยเข้าไปทีหนึ่งละแต่ไม่แน่ใจถ้าเกิดเข้าไปในอาคารเนี่ยตอนนี้น่าจะเสียเงินนะครับแต่ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยก็ถ่ายรูปได้เป็นร้อยๆรูปแล้วครับเพราะว่ามุมเยอะมากๆ ยังไม่หมดนะ ยังมีนี่เกนติ้งครับ เป็นเมืองที่อยู่กลางหุบเขา มีสวนสนุกแล้วก็มีสถานบันเทิงด้วย ตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากกัวลาลัมเปอร์นะครับ ประมาณ ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเอง นั่งรถแป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยอยู่บนยอดเขาที่มีความสูงถึง สองพัน เมตรเลยนะ หนาวเย็นแล้วก็มีหมอกตลอดทั้งปีครับ ใครชอบเสี่ยงดวงน่าจะชอบที่นี่ครับ และนอกจากที่เสี่ยงดวงแล้วเนี่ยยังมีสวนสนุกแล้วก็โรงแรมหรูอยู่บนนี้ด้วย น่ามาเที่ยวเหมือนกันนะ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นเมืองหลักหมดเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองพาไปเที่ยวเมืองรองของมาเลเซียกันบ้าง เราออกจากกัวลาลัมเปอร์แล้วก็ล่องมาทางใต้แล้วมาเจอเมืองที่ชื่อว่าเซเรมบัน ยังไม่เคยเห็นใครรีวิวเลยครับเมืองนี้ เขาเป็นเมืองหลวงของรัฐเนอร์เกอรี ซึ่งมาถึงเราก็จะเจอกับ Church of Visitation เซเรมบันครับ เป็นโบสถ์แห่งแรกของเมืองนี้นะครับ โดยมิชชันนารีชาวฝรั่งเศส สวยงามเลยนะ คนไม่เยอะด้วยครับ ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวกัน ความเจ๋งก็คือใกล้ๆกัน มีวัดฮินดูครับ ผมชอบวัดนี้มากๆ แต่ว่าที่ชอบที่สุดของเมืองนี้ครับ ยกให้ตรงนี้ นี่มัสยิดนี้อย่างกับทัชมาฮาลเลยครับ เขาชื่อมัสยิดศรีเซนดายันนะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบอียิปต์ดูไบโมร็อกโกแล้วก็จีน เราแทบจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มเดียวที่มาเลยครับ และข้างในเนี่ยนะครับ โดมของเขาประดับด้วยทองจ้ะจำชื่อไว้ดีครับ มัสยิดศรีเซนดายัน ที่เราพูดถึงเมืองเซเรมบันกันได้เพราะว่าเขาเป็นเมืองผ่านก่อนที่เราจะไป เมืองนี้จ้ะ เมืองถัดไปนะครับเป็นเมืองที่ผมชอบที่สุดในมาเลเซียเลย เพราะนี่คือเมืองที่สุดของพหุวัฒนธรรมและมีประวัติยาวนานกว่า หกร้อย ปี มะละกา อาคารดัชสีแดงสดที่มีสไตล์เป็นชิโนโปรตุกิสถูกเรียงรายไว้ หกร้อย ปีแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่า Dutch Square นะครับ ด้วยความที่มะละกาเนี่ยเป็นเมืองท่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เปลี่ยนผ่านหลายวัฒนธรรมนะ ไม่ว่าจะเป็นจีน ฮอลแลนด์ โปรตุเกส อังกฤษ ใช้เวลารวม หกร้อย ปีทำให้เกิดวัฒนธรรมใหม่ครับ ซึ่งกลางเมืองจะมีแม่น้ำที่ไหลผ่านครับ สองริมฝั่งนี้ก็จะประกอบไปด้วยร้านรวงมากมายครับ คาเฟ่น่ารักน่ารัก museum ร้านอาหาร โรงแรมดีๆ ซึ่งแม่น้ำตรงนี้เนี่ยไหลเชื่อมกับทะเลเลยนะ
เขาเรียกตรงนี้ว่าเป็นเวนิสแห่งตะวันออก เมืองนี้ได้รับยกย่องเป็น World Heritage ด้วยนะครับ
หลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าช่องแคบมะละกาเนาะยุคล่าอาณานิคมเนี่ยเขาต้องการเมืองนี้กันมากๆ อย่างอาคารสีแดงเนี่ยชาวดัชก็สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ พอเป็นยุคอังกฤษเขาก็มาสร้างเป็นลานน้ำพุเอาไว้ เพื่อเชิดชูเกียรติของควีนวิกตอเรียครับ และในยุคโบราณเนี่ยเขาก็จะเดินทางโดยสามล้อนะครับปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นสามล้อสำหรับนักท่องเที่ยวมีตัวการ์ตูนเต็มไปหมดเลย ตัวเมืองก็จะถูกแบ่งเป็นสองฝั่งด้วยแม่น้ำนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็น Dutch Square ที่ดูเหมือนเป็นยุโรปใช่ไหมส่วนอีกฝั่งของแม่น้ำนะครับเขาจะมีความเป็นจีนเป็นไชน่าทาวน์ซึ่งอาคารบ้านเรือนเนี่ยเป็นอาคารเก่าทั้งหมด และตรงนี้เป็นจุดที่หาของกินได้สนุกปากเลยครับ มาที่นี่อย่าลืมกินข้าวมันไก่นะครับ แล้วก็ลักซาอร่อยสุดๆ และในเมืองก็ยังมีเรือจำลองที่จำลองมาจากยุคสมัยอาณานิคมขนาดเป๊ะๆ สมัยที่ยังเป็นเมืองท่านะครับเขาใช้เรือแบบนี้แหละในการค้าขายกัน และบนเขายังมีโบสถ์เซนต์พอล อันนี้เนี่ยขลังมากๆนะครับ เป็นโบราณสถานอายุเกือบ ห้าร้อย ปี ถูกสร้างขึ้นโดยชาวโปรตุเกสสมัยนักบุญฟรานซิสเซเวีย แล้วก็เป็นหลุมฝังศพของบุคคลสำคัญมากมาย ใครมานะครับก็สำรวมด้วยนะสำหรับเมืองมะละกาเนี่ยให้นอนค้าง หนึ่งถึงสอง คืน ผมคิดว่าเพียงพอละ สรุปนะครับ ถ้าเกิดเรามาลงสนามบินกัวลาลัมเปอร์ เที่ยวได้หลาย route เลยนะครับ จะขึ้นเกนติ้งแล้วขึ้นไปอิปโปหรือคาเมรอนไฮแลนด์แล้วก็ไปจบปีนังก็ได้ หรือจะเที่ยว route ใต้นะครับ ลงมาพุตราจายา ผ่านเซเลบัน แล้วก็ไปเมืองมรดกโลกมะละกา แล้วก็วนกลับไปขึ้นเครื่องที่กัวลาลัมเปอร์ก็ได้อ่าแต่ถ้าเกิดเรามาลงสนามบินยะโฮร์บารูใต้สุดของมาเลเซีย มันคือคุณอยากมาเที่ยวเลโก้แลนด์ที่ใกล้ไทยที่สุด ซึ่งเขามีเป็นรีสอร์ทเลยนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครมาเที่ยวนอนที่นี่เถอะ เพราะว่าตั้งแต่เหยียบเข้ามาในดินแดนแห่งเลโก้เนี่ย ทุกอย่างจะเป็นตัวต่อหมดเลยครับ ตั้งแต่ล็อบบี้โรงแรมนะครับ คุณเลโก้เนี่ยเป็นล้านตัวเรียงรายอยู่ แล้วก็มีเป็นปราสาท เป็นเรือโจรสลัดที่ให้เด็กๆ ต่อเลโก้ได้อย่างอิสระ และตามทางก็จะมี character ของเลโก้นะครับ ประดับอยู่เต็มไปหมด ไม่เว้นแต่ห้องอาหารจ้ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนห้องนะครับ นี่ด้านนอนเลยนะ อันนี้ใครมีลูกผมว่าลูกคุณกรี๊ดแน่ ซึ่งห้องของเขาก็จะมีหลากหลายธีมด้วยกันนะครับ อย่างธีมที่เราไปนอนเนี่ยเป็นธีมโจรสลัด แล้วก็มีเกมให้เล่นในห้องนะครับ เพื่อเปิดตู้เซฟ ข้างในตู้เซฟเนี่ยก็จะมีเลโก้นะครับ เปิดได้ยกให้ไปเลย ถือว่าน่ารักมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูในสวนสนุกกันบ้างดีกว่า เขาแบ่งเป็น สาม โซนด้วยกันครับ ก็คือโซนสวนสนุก โซนสวนน้ำ แล้วก็โซนอควาเรียม ซึ่งเขามีเป็นตั๋วที่เข้าได้ทุกโซนเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่คุ้ม ใครมาซื้อแยกดีกว่า เพราะว่าแค่สวนสนุกเนี่ยก็ใหญ่มากๆแล้วครับ อ่ะสวนสนุก <laughs> โอ้โหแค่ล็อบบี้โรงแรมก็เยอะแล้วใช่ไหมครับ เข้ามาสวนสนุกเนี่ยบอกเลยว่าทุกตรงเป็นเลโก้ และ shop ของเขาที่มาดักเราเนี่ยมีเลโก้รุ่น limited มากมาย โหดมากครับ เข้ามาอีกนิดนึงเจอเมืองจำลองจ้ะ อันนี้คือเกินเบอร์ไปไกลแล้วครับทัชมาฮาลต่อด้วยเลโก้ สถานที่ท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ ถูกต่อด้วยเลโก้ไม่เว้นแต่ที่ไทยของเรา วัดอรุณจากนี้อลังการมากๆ และเครื่องเล่นในสวนสนุกนะครับ เล่นวันเดียวเนี่ยไม่หมดแน่นอน มีรถไฟเหาะด้วยนะ แต่ว่าก็จะไม่ได้เสียวมากครับอ่ามาดูที่ water park นะครับสวนน้ำกันบ้าง เป็นเลโก้ทั้งหมดใช่ไหมแล้วก็ทะเลน้ำวนเนี่ยเป็นทะเลเลโก้เลยครับ มีสไลเดอร์หลากหลายมากมายนะครับ ให้เลือกเล่นเอา วันหนึ่งไม่หมดเช่นเดียวกัน เนี่ยมีทะเลจำลองด้วย แล้วก็ยังมีเป็นอควาเรียมนะครับอควาเรียมเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเดินครบละมีเป็นอุโมงค์ปลาขนาดใหญ่ แล้วก็หนีไม่พ้นครับว่าทุกตู้เนี่ยจะมี character ของเลโก้ประดับอยู่ ถ้าจะมาให้ครบทุกโซนเนี่ยนะครับเลโก้แลนด์คุณใช้เวลา สอง คืนแน่นอน มันใหญ่มากๆยะโฮบารูนะครับ นอกจากที่จะมีเลโก้แลนด์แล้วมีที่เที่ยวอีกหลายที่เหมือนกันนะ นี่ <laughs> เขาเป็นศูนย์ราชการโคตาอิสกันดาครับ ค่าเข้าฟรีนะครับ เพราะว่าเขาเป็นศูนย์ราชการเนาะ อย่างกับวังเลยครับ ซึ่งเขาออกแบบให้มาเป็นเหมือนพระราชวังโมร็อกโกอ่ะ แบ่งเป็น สาม โซนด้วยกันนะ มีทั้งโซนข้างหน้าที่เป็นมัสยิด มีโซนที่เป็นสวนนะครับ แล้วก็มีโซนที่เป็นส่วนทำงานของเขา บางส่วนเราไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะครับ แต่ว่ารอบๆข้างเนี่ยสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจุดที่อยู่ใต้ที่สุดมีสะพานข้ามไปฝั่งสิงคโปร์เลยนะ ตรงนี้เขามีย่านจารันปาหัง ของกินเพียบ คาเฟ่พรึบหนุ่มสาวหน้าตาดีพรั่งพรู ตรงนี้มีร้านดังเจ้าเก่าบางร้านเนี่ยเปิดมาเป็นร้อยปีนะครับ รวมถึงคาเฟ่ specialty coffee เบเกอรี่หอมมีให้เลือกจนตาลาย และที่นี่ยังมีมัสยิดลอยน้ำเซเลสมาลากาด้วยนะครับ สวยงามมากๆยะโฮบารู สรุปถ้าเกิดมาลงยะโฮบารูนะครับเที่ยวเลโก้แลนด์กับยะโฮบารูเนี่ยสองวันเต็มๆแล้วครับและถ้าเกิดมีเวลาให้ขึ้นไปมะละกานะครับอยากให้ไปให้ได้อยู่มะละกาอีกสักวันหนึ่งแล้วกลับมาเก็บตกที่ยะโฮบารูอีกสักวันหนึ่งหรือจะเที่ยวย้อนกลับไปให้ถึงกัวลาลัมเปอร์แล้วกลับจากกัวลาลัมเปอร์ก็ได้เหมือนกันครับ และนี่นะครับก็คือมาเลเซียทั้งหมดนะเหนือกลางใต้ครับเออจริงๆจะเรียกว่าทั้งหมดก็ได้เรียกว่าเกือบทั้งหมดดีกว่าเพราะหลายคนน่าจะยังไม่รู้ครับว่ามาเลเซียเนี่ยเขามีเป็นเกาะหลักตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเกาะที่เป็นอยู่ฝั่งตะวันออกครับที่มีโคตาคินาบาลูนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสรอบหน้าจะพาไปอ่ะมามาเลเซียง่ายนิดเดียวนะครับย้ำอีกทีว่าไม่ต้องใช้วีซ่าและแอร์เอเชียมีบินตรงนะครับมาลงเมืองหลักของมาเลเซียสามเมืองด้วยกันจากกรุงเทพดอนเมืองนะครับมาลงปีนังกัวลาลัมเปอร์แล้วก็ยะโฮบารูโดยเฉพาะกัวลาลัมเปอร์นะครับมีบินตรงมาจากทั้งดอนเมืองสุวรรณภูมิเชียงใหม่หาดใหญ่กระบี่แล้วก็ภูเก็ตเลยมาเลเซียเนี่ยใกล้เที่ยวง่ายใช้งบไม่เยอะเลยนะครับแค่หลักพันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มาเที่ยวได้แล้วบางคนนะครับไม่เคยมาต่างประเทศเนี่ยมาเลเซียก็เหมาะกับคนที่เที่ยวต่างประเทศเป็นครั้งแรกด้วยเพราะว่าเดินทางง่ายมีทั้ง Grab รถไฟฟ้าแล้วก็ผู้คนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็ใจดีด้วยครับรวมถึงอาหารถูกปากคนไทยแน่นอนอันนี้อร่อยทุกอย่างเลยนะครับดูคัมภีร์นี้จบนะใส่ไว้ใน list เที่ยวเมืองนอกของคุณได้เลยแล้วก็เตรียมจองตั๋วได้เลยมีข้อสงสัยอะไรพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับเผื่อจะช่วยวางแผนให้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาสาพาไปหลงไว้นะครับเพราะว่าบนโลกนี้ยังมีอีกหลายที่อยากจะพาคนดูไปหลงนะครับไม่ได้หลงทางนะหลงรักและนี่คืออาสาพาไปหลงคัมภีร์เที่ยวมาเลเซียเหนือสุดยันใต้สุดไปไหนดี สองพันยี่สิบสี่ จ้ามาเลเซีย Truly Asia